เมื่อลูกทำความดีพ่อแม่อย่างเราต้องชื่นชมเขาครับแต่จะชื่นชมให้ดีต้องชื่นชมให้สุดซอย Bob's Talk สวัสดีครับผมบ๊อบณัฐีโกศลพิสิทธิ์นะครับจากเพจพ่อม้าน้ำและแม่หมีกริซลี่ครับวันนี้ขอพูดถึงเรื่องของการชื่นชมในการทำความดีของลูกเราครับผมเชื่อเหลือเกินครับว่าในทุกๆครอบครัวนั้นลูกของเราเป็นคนดีอยู่แล้วนะครับอาจจะมีพฤติกรรมไม่พึงประสงค์บ้างแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่พ่อแม่อย่างเราเปลี่ยนแปลงจากการจับผิดพฤติกรรมไม่ดีของลูกกลายมาเป็นจับถูกพฤติกรรมดีๆของลูกกันบ้างสิ่งเหล่านี้ครับจะช่วยทำให้เราสร้างลูกให้เป็นคนดีได้อย่างไม่น่าเชื่อนะครับ ตามหลักการจิตวิทยานะครับการที่พ่อแม่อย่างเราจะให้ความสนใจกับเรื่องของลูกเมื่อไหร่ก็ตามที่เราโฟกัสไปที่เรื่องไม่ดีของลูกนั่นหมายความว่าเราให้ความสำคัญและลูกก็จะมีปฏิกิริยาโต้กลับด้วยการทำสิ่งเหล่านั้นเพราะเนื่องจากดึงดูดความสนใจของพ่อแม่ได้ ดังนั้นครับการที่เราจะให้คุณค่าต่อสิ่งดีๆให้ความสนใจต่อพฤติกรรมดีๆของลูกจะทำให้ลูกรู้ครับว่านี่คือสิ่งที่เขาสามารถทำเพื่อเรียกร้องความสนใจและความใส่ใจจากพ่อแม่อย่างเราได้และจะช่วยลดพฤติกรรมแย่ๆของลูกลงไปได้ครับ และเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ลูกของเราแสดงพฤติกรรมที่ดีออกมาอย่าลืมที่จะชื่นชมเขาครับเพราะนั่นจะทำให้เขารู้สึกภาคภูมิใจแต่การจะชื่นชมพฤติกรรมดีๆของลูกนั้นจะบอกเพียงแค่ว่าลูกเก่งจังเลยลูกดีจังเลยภูมิใจในตัวลูกมากจังเลยแค่นั้นไม่เพียงพอครับแต่มันจะดีกว่านั้นมากเลยทีเดียวนะครับถ้าเรารู้จักจะชื่นชมลูกให้สุดซอยครับ ผมขอแบ่งการชื่นชมลูกออกเป็นสามระดับนะครับนั่นคือการชื่นชมแบบต้นซอยกลางซอยและสุดซอยครับการชื่นชมแบบต้นซอยนั้นคือการชื่นชมลูกว่าเขาดีเขาเก่งครับและพ่อแม่อย่างเราภูมิใจอย่างเช่นนะครับการที่ลูกของเรามีมารยาทในสถานการณ์ต่างๆนะครับการที่เราจะชื่นชมลูกว่าโอ้โหลูกดีจังเลยโอ้ลูกเก่งจังเลยโอ้ยแม่ภูมิใจจังเลยสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องปกติครับแต่นั่นไม่ได้ทำให้เขารู้นะครับว่าดีจังเลยเก่งจังเลยพ่อแม่กำลังพูดถึงพฤติกรรมแบบไหนหรืออาจจะบอกเป็นนัยๆได้ครับว่าเรากำลังชื่นชมให้เขารู้ได้ด้วยตัวเขาเองการชื่นชมเหล่านั้นเป็นการชื่นชมแบบเหมารวมครับว่าเขาเป็นคนดีคนเก่งซึ่งเขาอาจจะไม่รู้นะครับว่าพฤติกรรมไหนล่ะที่พ่อแม่ว่าเขาดีพฤติกรรมไหนล่ะที่พ่อแม่ให้การชื่นชมเขาดังนั้นครับการชื่นชมต้องกลับมาชื่นชมที่กลางซอยด้วยครับนั่นคือการชื่นชมว่าเขาดีเขาเก่งด้วยเหตุการณ์หรือพฤติกรรมแบบใดอย่างเช่นนะครับที่ลูกของเราตื่นนอนตอนเช้าโดยที่พ่อแม่อย่างเราไม่ต้องปลุกซ้ำปลุกซากโอ้โหวันนี้ลูกดีจังเลยที่ลูกสามารถตื่นได้ด้วยตัวเองโดยที่พ่อแม่ไม่ต้องปลุกเลยยอดเยี่ยมจริงๆอย่างนี้แหละครับเขาเรียกว่าการชมให้ถึงกลางซอยครับ แต่มันจะดีมากไปกว่านั้นครับถ้าพ่อแม่อย่างเรารู้จักชื่นชมให้ถึงสุดซอยการชมให้ถึงสุดซอยนั้นหมายความว่าพ่อแม่อย่างเราต้องชื่นชมว่าเขาดีเขาเก่งอย่างไรและพฤติกรรมไหนที่ทำให้เรารู้สึกชื่นชมในตัวลูกและพฤติกรรมเหล่านั้นสร้างคุณลักษณะหรือว่าสร้างคุณค่าที่เราเห็นในตัวลูกว่าอย่างไรยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆนะครับอย่างเช่นถ้าลูกของเราแบ่งขนมให้กับผู้อื่นพ่อแม่อย่างเราต้องใช้โอกาสนี้ในการชื่นชมให้สุดซอยแบบนี้ครับโดยการบอกว่าโอ้โหดีจังเลยลูกที่ลูกรู้จักแบ่งขนมให้กับผู้อื่นอย่างนี้สิลูกเขาเรียกว่าลูกเนี่ยเป็นคนมีน้ำใจเห็นไหมครับว่าพฤติกรรมการแบ่งขนมนั้นเป็นพฤติกรรมที่ดีที่เราให้ความสำคัญและเราชื่นชมแต่พฤติกรรมนี้มันสร้างให้เขาเห็นตัวตนของเขาว่าเขาเป็นคนมีน้ำใจนั่นเอง หรืออาจจะเป็นเหตุการณ์แบบนี้ก็ได้นะครับอย่างเช่นเมื่อลูกของเราเล่นของเล่นเมื่อตัวเองเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วรู้จักเก็บเข้าที่เข้าทางโอ้โหลูกยอดเยี่ยมมากเลยลูกป๊าป๊าเห็นลูกนั่งเล่นของเล่นป๊าป๊ากำลังดูอยู่เลยว่าลูกจะเก็บมันเข้าที่ไหมและลูกก็สามารถทำมันได้จริงๆด้วยอย่างนี้สิลูกเขาเรียกว่าเป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบเป็นเด็กที่มีระเบียบวินัยโอ้โหพ่อและแม่ภูมิใจในตัวลูกมากเนี่ยครับลูกจะได้เห็นเลยนะครับว่าหนึ่งเขาได้รับคำชื่นชมสองเขาได้รับคำชื่นชมด้วยพฤติกรรมแบบไหนและสามพฤติกรรมนั้นมันสร้างคุณค่ารูปแบบใดในตัวเขาและเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสร้างคุณค่าให้เขาได้เห็นอยู่เป็นประจำคุณค่าเหล่านั้นก็จะกลายเป็นเกราะป้องกันจะกลายเป็นความภูมิใจในตัวเองนี่คือการสร้าง self-esteem ให้กับลูกโดยที่เราสามารถทำได้ในทุกวันทุกเวลาและเมื่อไหร่ก็ตามที่ self-esteem ของเขามากขึ้นเรื่อยๆมันจะกลายเป็นความแข็งแกร่งที่ทำให้เขาเห็นคุณค่าในตัวเองอยู่ตลอดเวลาเห็นไหมครับว่าการชื่นชมลูกนั้นก็มีระดับของความลึกซึ้งที่แตกต่างกันนะครับดังนั้นการที่เราจะสามารถชื่นชมลูกให้ถึงแก่นแท้ของความเป็นตัวตนของเขาก็จะช่วยทำให้เราสร้างลูกของเราให้มีคุณค่าในตัวเองได้มากขึ้นทุกครั้งไปนะครับท้ายนี้ผมอยากจะเชิญชวนให้กับทุกๆคนที่ได้ติดตามคลิปนี้นะครับให้ลองมาชื่นชมลูกแบบสุดซอยลองเขียนมาบอกกันในคอมเมนต์นะครับว่าพฤติกรรมไหนที่เราอยากจะชื่นชมลูกและเราจะชื่นชมเขาว่าอย่างไรบ้างและเดี๋ยวผมจะขอเข้าไปนั่งอ่านดูนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันและกันในการฝึกการชมลูกให้สุดซอยให้ได้นะครับหากเนื้อหานี้มีประโยชน์ต่อคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือว่ากดติดตามกันนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กันในการนำเสนอข้อมูลดีๆที่มีประโยชน์กันต่อไปและเพื่อให้เพื่อนๆของคุณนั้นได้มีโอกาสเข้าถึงข้อมูลแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ